วันนี้สาวอยู่มีโอกาสไปเที่ยวซีคอนสาขาศรีนครินทร์ค่ะเพื่อนจ๋าก็นี่เลยอาหารที่ชอบเหมือนเดิมเลยพาเพื่อนไปทานขนมจีนเส้นสดค่ะวันนี้สาวอยู่ทานขนมจีนน้ำยาแกงกะทินะคะเพื่อนจ๋าร้านนี้อร่อยค่ะแล้วก็เขาให้เยอะด้วยนะคะสาวอยู่เป็นคนชอบทานผักค่ะก็เลยแจ้งเขาว่าขอน้ำเพิ่มน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบทานผักเส้นไม่ต้องเยอะแต่สรุปก็คือว่าเส้นเขาก็ให้มาปกติค่ะน้ำให้มาเยอะมากเพื่อนๆนี่ดูสิคะราคาเดิมค่ะอันนี้ชามนี้นะคะเจ็ดสิบบาทค่ะเพราะว่าสาวอยู่เพิ่มไข่หนึ่งใบนะคะเพื่อนๆไข่เอาไว้ให้ลูกสาวค่ะนี่เลยน่ารับประทานไหมคะน่ารับประทานมากๆเพื่อนๆจ๋าบอกเลยว่าอร่อยจริงๆถ้าใครชอบทานขนมจีนนะคะร้านนี้ห้ามพลาดค่ะมีอยู่แค่ร้านเดียวค่ะอันนี้มีตาฮาลาลด้วยนะคะอิสลามทานได้ค่ะไทยพุทธอย่างเราก็ทานได้นะคะไม่มีการผิดกติกาจ้าบอกเลยว่าอร่อยเด็ดจริงๆค่ะมาดูสิไข่เป็นไข่เป็ดยางมะตูมเพื่อนๆจ๋าแกงกะทิเขานะคะเพื่อนๆข้นเนื้อปลานี่แบบเน้นๆเลยเพื่อนๆจ๋าทานคู่กับผักสดนะคะผักสดเขาจะมีให้หยิบเองที่หน้าร้านค่ะสามารถหยิบได้ตามสบายเลยค่ะเจ้าของร้านอัธยาศัยดีมากๆยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะมากๆเพื่อนๆจ๋าใครที่ยังไม่เคยลองทานนะคะผ่านไปผ่านมาลองแวะซื้อชิมได้นะคะสาวอยู่ confirm ค่ะว่าร้านนี้อร่อยค่ะอ๋อถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้ทานที่ร้านนะคะสามารถสั่งกลับบ้านได้ค่ะทางร้านนะคะคิดค่าบริการเพิ่มห้าบาทค่ะเพื่อนจ๋าไม่แพงนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาจะต้องแพ็คกลับบ้านให้กับเราค่ะนี่ค่ะดูสิคะดูน้ำค่ะน้ำแกงกะทิค่ะเพื่อนจ๋าน้ำยาปลาค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไข่ยางมะตูมที่เป็นไข่เป็ดดูสิเยิ้มๆเลยเพื่อนๆแหนมกับผักดูสิมันน่าทานไปหมดเลยเพื่อนจ๋าไปจ้ะไปทานกันเลย น่าทานมากเลย อืม อืม
อร่อยไหม?